สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาพบกับสูตรเด่นบน ระยะปานกลางนะคะ ก็เกือบจะเป็นระยะยาวได้แล้วนะ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อันนี้เป็นสูตรเด่นบนนะคะ สูตรนี้ อาจารย์ปรับหน่อยนะคะ ที่อาจารย์เอาสูตรนี้มาให้ท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกชมกันนะคะ เหตุผลเพราะว่าเป็นสูตรที่ FC นะคะ ขอเอ่ยนามนะคะ ชื่อคุณตี้หลงนะคะ ตี้หลงมังกรดินนะ อาจารย์ได้มาจากคนนี้นะคะ ก็เขาบอกว่าชอบมาหลักสิบนะ อาจารย์ก็ลองแกะสูตรดูนะคะ ผลปรากฏว่ามันก็จะได้เลขที่แตกต่างไปจากเลขที่อาจารย์ทำสูตรหลักสิบให้ไปแล้วนะคะ ที่ได้ตัวเด่น2ตัว เดี๋ยวเรามาชมคลิปนี้กันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาวิเคราะห์ตัวเลขว่าเราจะทำยังไงดีนะ สูตรก็คือเราจะใช้หลักแสนนะคะ บวกหลัก1บวก1คงที่นะคะ1ตัวนี้เป็น1คงที่นะ1คงที่1คงที่นะคะไหนดี ประมาณนี้นะ แสนนะคะ บวก1คงที่มีค่าเท่ากับ x บวก3บวก1นะคะ นี่คือตัวสูตรนะงวดแรกที่อาจารย์ลองทำดูนะคะ ทำที่งวดที่ออก628นะคะ สูตรนี้พอเริ่มทำมันเข้านะคะ แต่เหนือจากตรงนี้ไปนะคะ ไม่เข้านะคะ เข้าแค่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย เข้าที่628นะคะ มันไป100นะ อาจารย์ก็เลยขีดตารางไว้นะคะ ขีดตารางกรอบไว้ ส่วนที่ตัดที่งวด2 3 4 5ไปจนถึง งวดที่จะออกใน ที่เราจะใช้ในวันที่16สิงหานี้ ก็มา10กับหน่วยตลอดเลยนะคะจะมีร้อยปนมาบ้างแต่ก็จะมี10หน่วยทุกงวดเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองทำดูไปตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะหลักแสนก็คือเลข2นะ บวกกับ1คงที่นะคะได้3แล้วทำง่ายเลยนะคะสูตรนี้เนาะ ได้3แล้ว3บวก3ได้6นะคะ6บวก1เป็น7นะ6บวก1เป็น7ก็จะได้3ตัวนี้นะคะหวยออก6 2 8นะคะเข้าหลักร้อยนะ อาจารย์ก็จะถือว่าเป็นสูตรเด่นบนละกันเนาะเราจะไม่ปักหลักนะคะเอาเป็นสูตรเด่นบนนะดูงวดที่2ต่อเลยค่ะ งวดที่2เราก็จะใช้หลักแสนเลข8บวก1คงที่เป็น9เดิน2 3นะคะหวยออก3 9 5นะคะอันนี้ก็เข้า110นะคะอาจจะติด10มาด้วยใช่ไหมคะจะติด10นะต่อมางวดที่3นะคะ งวดที่3ก็หลักแสนเลข3บวก1คงที่เป็น4เดิน7 8นะคะ จะบวก3แล้วก็บวก1นะคะก็เป็น4 7 8นี่นะคะหวยออก307นะคะนี่ เข้าหน่วยนะคะ เข้าหน่วยแล้วมาดูงวดที่4ต่อเลยค่ะ งวดที่4หลักแสนเลข9บวก1คงที่นะคะ มีค่าเท่ากับ0เดิน3 4นะคะหวยออก603ก็เข้า10กับหน่วยนะคะคือ0กับ3นะต่อมางวดที่5นะคะหลักแสนนะบวกกับ1คงที่ นะคะก็ได้5เดิน8แล้วก็9นะคะหวยออก5 3 8นะก็เข้า100กับเข้า10นะคะเห็นไหมคะจะติดถึงจะมี100แต่ก็จะมี10กับหน่วยนะ อาจารย์ก็จะจัดให้มันเป็นคล้ายๆว่ามา10หน่วยนะ ต่อไปก็งวดที่6ค่ะ งวดที่6แล้วนะติ๊กไว้ก่อน หลักแสนเลข8บวกกัน1คงที่นะคะได้9เดิน2 3นะคะหวยออก4 2 2ก็เข้า10หน่วยนะคะอาจารย์เขียนไว้ให้นะคะ10หน่วยต่อไปงวดที่7เลยค่ะ งวดที่7แล้วนะ หลักแสนเลข8นะคะแล้วก็บวกกับ1คงที่เป็น9เดิน2 3เหมือนกันกับงวดที่6นะคะไปออก270นะคะค่าเข้า2หลักร้อย มาดูงวดที่8เลยค่ะ งวดที่8นะ หลักแสนเลข4บวกหลัก1บวก1คงที่นะคะเป็น5 5เดิน8 9นะคะหวยออก7 8 7เข้า8หลัก10ดูงวดที่9เลยค่ะ หลักแสนเลข1บวก1คงที่เป็น2เดิน5กับ6หวยออก2 7 2นะคะเข้าร้อยกับเข้าหน่วยนะคะก็ยังติดหน่วยนะคะ10หน่วย มีงวดนี้นะคะ งวดที่7นี่ก็ไปหลักร้อยนะคะเดี๋ยวกาดาวไว้ก่อนนะ เผื่อว่า มันไม่เข้าพวกไหนก็จะไล่ให้ไปอยู่ร้อยหรืออยู่หน่วยนะ มาดูงวดที่8ต่อเลยนะคะ ก็เป็น2งวดนี้ เป็นดาว งวดที่8หลักแสนเลข4นะคะบวกกับ1คงที่เป็น5ได้5ได้8แล้วก็ได้9นะคะเดินไป3ตัวนะคะหวยออก7 8 7นะคะก็กลับมาเข้า8หลัก10นะคะ ต่อไปเป็นงวดที่9นะ งวดที่9หลักแสนเลข1บวกกับ1คงที่เป็น2 2บวก3เป็น5 5บวก1เป็น6นะคะก็ได้2 5 6หวยออก2 7 2นะคะก็เข้า2หลักร้อยแล้วก็มี2หลักหน่วยด้วยนะคะ เน้นไปทางหน่วยนะคะ เข้ามาอีกแล้วนะคะต่อไปนะคะเป็น งวดที่10ค่ะงวดที่10นะ งวดที่10หลักแสนเลข5บวก1คงที่เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก1ก็เป็น10นะคะได้6 9 0หวยออก5 7 9ก็เข้า9หลักหน่วยนะคะ ต่อไปงวดที่11ค่ะ งวดที่11แล้วนะ หลักแสนเลข6บวก1คงที่เป็น7 7บวก3เป็น10แล้วก็10บวกกับ1ก็ได้1นะคะได้701นะเป็นตัวเด่นนะ701หวยออก9 7 2นะคะก็เข้า7หลัก10นะคะ ต่อไปนะคะเป็นงวดที่12หลักแสนนะคะเลข2บวกกับ1คงที่เป็น3 3บวก3ได้6 6บวก1เป็น7นะคะหวยออก8 6 1ก็เข้า6หลัก10นะคะ เข้าหลัก10แล้วนะคะต่อมานะคะงวดที่13หลักแสนเลข6บวกกับ1คงที่ก็เป็น7 7บวก3ก็เป็น10แล้วก็บวกกับ1นะคะก็เป็น701อีกหวยออก5 1 7นะคะเข้า10แล้วก็เข้าหน่วยด้วยเนาะเดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ก่อน10หน่วย อันนี้เข้า10หน่วยนะคะ เขียนผิดไว้ตรงนี้ก็เลยลบแล้วลืมเขียนนะคะ ได้5 1แล้วก็7ด้วยใช่ไหมคะ5 1 7นะเป็นหน่วยนะคะ10หน่วยมาได้ถึง2ตัวเลยนะคะเนี่ย10หน่วย ต่อไปเดี๋ยวมาดูงวดที่14เลยนะคะ งวดที่14หลักแสนใช่ไหมคะหลักแสนเลข7บวก1คงที่เป็น8 8บวก3เป็น11นะคะแล้ว1บวก1ได้2ได้เด่น8 1 2หวยออก7 2 5นะคะเข้า2หลัก10นะ หลัก10มา4งวดติดกันแล้วนะคะต่อมาเป็น งวดที่15เลยนะคะ หลักแสนนะคะเลข5บวก1คงที่ก็เป็น6 6บวก3ได้9 9บวก1เป็น10นะคะได้6 9 0หวยออกนะคะ2 6 1นะคะเข้า6หลัก10แล้วมาดูงวดที่เรา จะดูว่าเราจะเอานำไปใช้ในวันที่16สิงหานะคะ ก็มี ตามสูตรนะคะหลักแสนก็เลข9นะหลักแสนเลข9บวกกับ1คงที่ เป็น10นะคะ10บวก3ได้3แล้ว3บวก1เป็น4นะคะเนี่ยได้0 3 4ตามสูตร110หน่วยนะของอาจารย์จะไม่มีปรากฏเลข0 3 4เลยนะทั้ง100ทั้ง10แล้วก็หน่วย ที่เป็นสูตรแต่อันนั้นมันสูตร4ตัวนะคะ4ตัวบ้าง5ตัวบ้างแต่จับชนกันนะคะ ก็จะได้เด่นตามที่เรียนกันไปแล้วในสูตร110หน่วย เหลือหลักหน่วยยังไม่ได้เรียนนะคะหลักร้อยกับหลักสิบเรียนไปแล้ว และทีนี้อาจารย์ก็จะมีให้ดูตรง นี้หน่อยหนึ่งนะคะว่า ยืดไปเลยนะให้มันเห็นชัดๆนะคะ มีสูตร10บนนะคะ แต่งวดที่แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้ลงไปหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ชนกับ เลขที่อาจารย์ จับได้เป็น อะไรคะ0 4 3อะไรอย่างทำนองอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่ในสูตรนี้นะคะ มีสูตรนะคะเป็นสูตร10บน แต่อาจารย์ไม่ได้ลงให้นะคะสูตรนี้จะเอามา เราคิดได้เลขอะไรก็ตามเราจะเอาเลขที่เราคิดได้เนี่ยนะคะตามสูตรนะสูตรนี้จะเป็นสูตร10บนเลยนะคะ เราจะเอาไปเทียบกับ หลัก10ล่างที่ออกไปแล้วนะหลัก10ล่างที่ออกของงวดที่เรากำลังคิดอยู่นะคะ อย่างงวดแรกนี่นะคะอาจารย์ให้ดูตรงนี้หน่อยนะครับพอมองเห็นเนาะจะได้ดู เดี๋ยวขยับเบิ้ลมานิดหนึ่งอย่างนี้นะคะ พอเห็น มันไกลไปมองไม่เห็นนะคะ นี่นะคะ คิดได้7กับ0แบบนี้นะคะสูตรมีนะคะนี่สูตรตรงนี้นะคะเดี๋ยวค่อยดูสูตรเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูสูตรอีกทีนึงมาเทียบดูตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะแต่อันนี้ก็คงจะเป็นสูตรเก่าของ FC ของพวกเรานะคะ FC ของพวกเราให้มาก็แสดงว่าเป็นสูตรเก่าที่เขาใช้ดูอยู่นะแต่เป็นสูตรใหม่สำหรับอาจารย์นะคะสูตรนี้นะต้องขอขอบคุณอย่างเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่มอบสูตรดีๆมาให้อาจารย์แต่อาจารย์จะลองเอามาเทียบกับสูตรนี้ดูนะคะ ถ้าเราคิดได้เลขอะไรก็ตามนะคะมันจะได้แค่2ตัวนะ2ตัวมาตัวหนึ่งนะเป็นหลักสิบบน เราจะรู้ว่าตัวไหนจะมาเราจะไปดูที่หลักสิบล่างนะคะถ้าเนี่ยหลักสิบล่างเป็นเลขคี่ใช่ไหมคะเราทำได้7กับ0อย่างนี้มันก็จะได้เป็นเลขคี่ก็คือตัว7นะคะหวยก็ออก270ใช่ไหมคะมันก็จะเข้าหลักสิบนะคะ เลขตัวนี้นะพองวดต่อมาเราคิดได้เป็น5กับ8นะคะแล้วหวยก็ออก05แบบนี้นะคะเอ้ยไม่ใช่นะคะอันนี้ล่างนะคะเราแค่เอามาเทียบดูเฉยๆล่างหลักสิบนะคะเอาแค่หลักสิบเทียบนะคะมันได้เลขคู่ใช่ไหมคะก็เป็นนี่อันนี้คี่อันนี้คู่ก็จะเป็นตัวเด่นก็คือเลข8นะคะหวยก็ออก787เห็นไหมคะมันจะเข้า10นะคะจะเข้า10ที่อาจารย์เขียนสอเสือตัวเล็กๆนี้ไว้ให้ดูก่อนนะคะแล้วต่อมานะคะเราคิดได้เป็นเลข4กับ7อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วหวยล่างหลัก10คือเลข5นะคะเป็นเลขคี่นะคะเราก็จะเลือก7เป็นหลัก10ใช่ไหมคะหวยก็เข้า7หลัก10อย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือจะเข้ามาทุกงวดเลยตามที่อาจารย์วงกลมสีเหลืองๆนี้ไว้ให้นะคะ อันนี้คิดได้4กับ7นะคะหวย ล่างเป็นหลัก10เป็นเลขคี่ก็เลือกคี่นะคะอย่างนี้นะอันนี้ก็คิดได้4กับ7หวยออก1ไอ้ตรงล่างออกมาเลข1กับเลข4อย่างนี้ใช่ไหมเราก็ดูหลัก10เป็นเลข1นะคะเราก็จะเลือกตัว7ไม่เลือกตัวเลข4อย่างนี้นะคะ ต่อมา คิดได้นะคะหลัก10นะ ได้3กับ6ทำเรืองดูตรงนี้ด้วยนะคะได้3กับ6ใช่ไหมคะเราก็จะไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนระหว่าง3กับ6เราก็มาดู10ล่างเป็นเลขคู่ใช่ไหมคะเราก็มาเลือกเลขคู่คือเลข6นะคะเห็นไหมก็ออก8 6 1อย่างนี้นะคะ อย่างงวดนี้นะคะคิดได้เป็นเลข8กับเลข1แล้วตรงฝั่งทางนี้เป็นเลขคี่นะคะเลขคี่นะคะหลัก10อ่ะ เราก็มาเทียบดูตรงนี้ว่าเลขคี่คือตัวไหนระหว่าง8กับ1ก็คือเลข1ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะหวยออก517นะคะก็จะเข้าหลัก10นะ อย่างนี้นะแล้วงวดต่อมาก็คิดได้9กับ2นะคะเราก็ชำเลืองไปดูตรง10ล่างได้เลข2เป็นเลขคู่ใช่ไหมคะเราก็มาเลือกตรงนี้ตรงเป็นเลขคู่ ฝั่งทางนี้ก็คือออก725ใช่ไหมคะเนี่ยเห็นไหมเข้าเป็นเลขคู่ตรงนี้นะคะ ต่อมา งวดนี้คิดได้8กับ1ใช่ไหมคะเราชำเลืองมาดูทางล่างหลัก10เป็นเลขคี่ใช่ไหมคะเลขคี่แล้วก็มาเลือกตรง2ตัวนี้ตรงไหนเป็นเลขคี่ก็คือเลข1ใช่ไหมคะเลข1เป็นเลขคี่แหละเห็นไหมคะไอ้หวยออก261มันไม่หลุดนะคะแต่มันย้ายมาอยู่หน่วยนะคะอาจารย์ก็จะมาร์กไว้หน่วย แต่งวดที่แล้วอาจารย์ไม่ได้ลงให้ก็ดีนะที่มันก็ไม่ได้มาหลักสิบจริงๆก็แต่มันก็ไม่หลุดนะคะเป็นหวยแค่ตัวเดียวก็ยังน่าสนใจอยู่มันมา เชื่อมโยงกับสูตรของเพื่อนนะคะคุณตี้หลงนะคะมังกรดินนี่ให้มานะคะ034นี้ค่ะ034เป็นตัวเด่น ชอบมา10หรือว่ามาหน่วย แต่ที่ดูตามสายตาที่อาจารย์ดูแล้วเนี่ยจะ10มาเยอะกว่านะคะก็เป็นหลัก10ก็แล้วกันเนาะเพราะว่าตรงนี้นะคะ สูตรตรงสีแดงๆที่อาจารย์ปลายปากกาที่อาจารย์ชี้อยู่นี้ทำได้เลข4กับเลข7ใช่ไหมคะ4กับ7แล้วก็หลัก10งวดที่แล้วออก6 9ใช่ไหมคะก็เป็นเลขคู่ใช่ไหมคะนี่ก็จะกลายเป็นตัวเด่นก็คือเลข4นะคะแล้วเราก็โยงมาตรงของสูตรของ FC เราก็เป็นเลข4ใช่ไหมคะมันก็จะเชื่อมโยงกัน4นี้ถ้าไม่มา10ก็อาจจะไปเป็นหน่วย แต่แนวทาง เราก็ยังไม่ทราบว่าจะมา10หรือมาหน่วยถ้าตรงนี้นะคะ ที่เราเอามาดูแนวเลข คู่คี่ถ้าตรงนี้หลุดไปนะคะไม่มาตามเลขคู่ของหลัก10ล่าง ตัวที่อาจารย์ทำได้เป็นหลัก10ของอาจารย์ก็จะเป็นเลข7ใช่ไหมคะ สูตรที่เราเรียนไปแต่ไม่ใช่สูตรนี้นะคะเป็นสูตรอื่นนะคะเอามาชนกันมันจะได้7กับได้9นะเด่น7รอง9นะหลัก10ของอาจารย์นะเด่น7นะคะรอง9เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูตรงที่อาจารย์สรุปไว้คร่าวๆตรงนี้ก่อนนะคะ หลักร้อยเราทำไปแล้วนะคะได้เลข5ตัวเดียวเนาะเฉพาะสูตรที่เดินมางวดที่แล้วนะคะ แต่งวดนี้ได้เลข5ตัวเดียวนะคะ งวดที่แล้วได้อะไรกับ6กับ6กับ5หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์จำไม่ได้แล้วเนาะ เอาแค่ว่าดูตรงนี้ก่อนละกันได้5ตัวเดียว ส่วนหลัก10นะคะได้7กับ9อาจารย์ก็บันทึกไว้แล้วก็ ตรงนี้ก็ไม่เข้าของอาจารย์นะคะอาจารย์ก็เลยอยากจะเลือกเลข4ตัวนี้นะคะซึ่งเป็น ตรงนี้เป็นเลขคู่ใช่ไหมคะตรงนี้ก็เป็นเลขคู่ก็เอามาเพิ่มเติมไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเป็น ตอนนี้เราจะได้หลักร้อยนะคะ เลข5หลัก10ก็จะได้7นะคะสูตรเดียวกันอันนี้คือได้7 7กับ9เนี่ยนะคะแต่อาจารย์จะชอบ7มากกว่า9ก็ แต่ต้องเอาไว้2ตัวนะคะ7กับ9แล้วมาเพิ่มสูตรของสูตรนี้อีกเลข4นะคะมาวางไว้ ให้เห็นอีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะเป็นเลข4เพราะอย่างน้อยเราก็ได้ร้อยแค่ตัวเดียว เวลาจับยังไงก็ไม่ จะดูแล้วจะไม่เยอะคู่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวหลักหน่วยสูตรที่อาจารย์จะบอกไปนี่มันชนแค่ตัวเดียวนะคะชนแค่ตัวเดียวก็แสดงว่าเวลาจับมาเป็น3ตัวที่เราจะ เล่นกันนั้นจะไม่เยอะ นะคะตัวเดียว ตัวเดียวแล้วเราก็จะเล่นเป็นตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมคะทีนี้อาจารย์กลัวว่าหน่วยที่อาจารย์ทำได้แค่ตัวเดียวเนี่ยมันจะหลุดไปอาจารย์ก็ถึงเสริมให้มี1 2 3เพิ่มมาอีกนะคะมี1 2 3เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกกันเนาะ แค่1 2 3ไม่ชน4นะคะถ้าเกิดชน4ด้วยอาจารย์จะเลือกเป็น4มาไว้หน่วยเลย เห็นไหมตัวเสริมนะ อีตัวตรงนี้ หลักหน่วยชนก็ชนแค่ตัวเดียวนะคะเดี๋ยวค่อยไปดูว่าจะชนเลขอะไรเนาะ อันนี้สำคัญนะคะตรงนี้นะคะ10หน่วยนะ10หน่วยบนนะคะเดินมาแล้วทั้งหมด28งวดนะคะอาจารย์จะบอกทุกครั้งเลยนะคะว่ามาเท่าไหร่ยังไม่หลุดเลยนะคะถึงจะมีร้อยปนมาด้วยแต่จะต้องมี10หรือมีหน่วยตลอดถ้าใครมีเลข10หรือเลขหน่วยเดินดีๆนะคะชอบและมั่นใจอาจารย์แนะนำให้เอามาจับกับ2 7 8 9 1นี่นะคะแต่จะต้องไม่ชนกับตัวนี้นะคะสมมติว่า ได้เลข10สมมติได้เนี่ยอย่างเงี้ยได้10เป็น4อย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ยอย่างเงี้ยตัวนี้นะคะก็เล่นเป็น4 2 4 7 4 8 4 9แล้วก็4 1แบบนี้เลยค่ะแล้วก็เลือกตัวที่ชอบมากที่สุดมา จะ อาจารย์ว่าไม่หลุดเลยนะคะเนี่ย28งวดแล้ว5ตัวมา1ตัว หรือมาบางทีก็มาตั้งหลายตัวนะคะมีทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วยอยู่ในนี้เลยแต่หลัก10กับหลักหน่วยจะไม่หลุดเลยนะคะในนี้ใน2 7 8 9นี่นะคะมีสูตรนะคะนี่เห็นไหมคะอาจารย์จะทำต่อไปทุกงวดเลยนะเป็นเด่น10บวก10หน่วยบนเท่านั้นเนี่ยเห็นไหมคะอันนี้เป็นงวดที่28แล้วนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เข้ามาตลอดอย่างเงี้ยตัวอย่างนะคะอย่าง 38902นี่ไหม972ใช่ไหม9มีหลักร้อยใช่ไหมแต่จะติด2นะคะอยู่หน่วยนะเนี่ย6ก็ติดอยู่ที่10นะคะอย่างนี้นะคะมีร้อยก็จริงแต่จะมี1ติดอยู่ที่10หน่วยตลอดเลยนะคะเนี่ย1ก็อยู่10นะคะ เนี่ย2ก็อยู่10นะคะงวดที่แล้ว6ก็อยู่10นะแต่อาจารย์ไปเลือก4ตัวนี้ใช่ไหมคะ อาจารย์จับให้เป็นอะไร0 4 3นะคะนี่เห็นไหม ก็ยังติด แต่มาติดตัวนี้นะคะ ติด 6 ตัวนี้ แต่งวดนี้นะคะเป็น 2 7 8 9 1 นะคะ สูตรก็บวกกันยาวอยู่นะ 28 งวดเดี๋ยวอาจารย์ทำไว้เองแล้วดู แล้วก็จะมาบอกตรงนี้ทุกงวดเลยนะคะ ว่าได้เลขอะไร อย่างนี้นะคะ ก็ลองจับเชื่อมถ้าเกิดจะเอาเป็น 7 กับ 9 ที่อาจารย์ทำได้ มันอยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะ เราไม่สามารถที่จะเอามาชนกันได้ มาจับมาชนมิดกัน แล้วมันอาจจะทำให้หวยหลุดไปนะคะ แต่ถ้าใครชอบเลข 4 หรือว่า FC ที่ให้สูตรอาจารย์มา ถ้าเขาชอบในสูตรนี้นะ ก็เอามาจับในนี้ได้เลยนะคะ ทั้ง 0 ทั้ง 3 ทั้ง 4 ไม่มีใน 2 7 8 9 1 นี้เลยนะ ก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะจับแบบไหน เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนี่เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูสูตรที่เป็นสีแดงๆนี้หน่อยนึงนะคะ นี่วิธีการทำสูตรนะ นี่นะคะ ตัวนี้นะ ปิดไว้ก่อนเนาะมันหลายสูตรดึงอันนี้ออกก่อนแล้วกันอ่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ เห็น นี่นะคะ เป็นวันที่ 16 สิงหานะคะ สูตรนี้เป็นสูตร วันที่ 1 สิงหานะคะ สูตรเก่านะคะ แต่อาจารย์ไม่ได้ลงให้เฉยๆ เพราะว่าอาจารย์เห็นว่าเลขที่ได้ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ที่เป็นเลขคี่ตัวเลข 1 นี้นะคะ จะเป็นตัวเด่นหลัก10มันไม่ชนกับที่อาจารย์ชอบนะคะ เลข 4 อาจารย์ก็เลยไม่ได้ลงให้นะ แต่มาดูว่า งวดนี้นะคะ เนี่ยดูจากหลักที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อกี้นี้แล้วนะ มาดูตรงงวดนี้เลยนะ เป็นงวดที่ 10 นะคะ ถ้าสูตรนี้เข้าไปแล้วนะ งวดนี้เป็นเข้าย้ายจาก 10 มาเป็นหน่วยนะคะ ก็จะมีนะคะ หลักหน่วยบนเลข 1 นะคะ บวกหน่วยครั้งที่ 1 นะคะ เลข 3 ร้อยครั้งที่ 3 เลข 0 แล้วก็หน่วยครั้งที่ 3 นะคะ เลข 4 และ 10 ครั้งที่ 4 นะคะ เลข 8 นี่ 2 ครั้งบวกกันนะคะ อันนี้บวกกัน 8 2 16 กับบวกกับ 4 นี้ก็หมดไปแล้วนะคะ ตรงนี้เลข 0 ก็หมดไป ก็เหลือ 1 กับ 3 บวกกันเป็น 4 นะคะ 4 บวก 3 คงที่ก็ได้ 7 นะคะ ตัวเด่น 10 หน่วยนะคะ คือ 4 กับ 7 นะ 4 กับ 7 แล้วตรงนี้เราก็เป็นหลัก 10 ล่างใช่ไหมออก 6 9 เราจะใช้ตัวเฉพาะตัวเลข 6 เท่านั้นนะคะ ที่เป็นเลขคู่นะคะ มาดูว่าตรงไหนเป็นเลขคู่ มันก็คือเลข 4 ใช่ไหมคะ เลข 4 เป็นเลขคู่นะ แต่ของอาจารย์ทำได้เลข 7 นะคะ ซึ่ง 7 ก็มาเป็นแถวเลยค่ะ ตัวข้างหลังนี่มาตลอดเลยนะ หรืองวดนี้มันจะโยกมาทางด้านหน้านะคะ มันหน้ามาแค่งวดเดียวนะคะ นอกนั้นจะมาหลังหมดเลย ทุกงวดเลยนะคะ อันนี้ ของอาจารย์ทำได้เลข 7 นะคะ แต่ในสูตรถ้าดูตามนี้ก็ 6เป็นเลขคู่นะคะ ก็จะต้องมาตรง4เพราะฉะนั้นเราก็เพิ่มเติมไปเป็น เลข4เลยนะคะดูตรงนี้เลยนะ สูตรอาจารย์บอกแล้วนะคะอะไรเรียบร้อยแล้วนะตรงเอาตัวนี้มาเพิ่มตรง หลัก10นะคะเป็นเลข4เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะเป็น7 9 4นะคะ ตามนี้เนาะ แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ แล้วก็ขอขอบคุณ FC นะคะ ชื่อตี้หลงนะคะที่เขาใช้ในนาม ที่เขาลงมานะคะมังกรดินชื่อเพราะนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ